ต้องคันนี้ครับเข้ามาใหม่ใหม่สดๆร้อนๆเลยครับกับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบหก ครับรถสภาพนางฟ้าครับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ด้านหน้าครับได้รายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าครับในส่วนตัวแม็กครับเป็นแม็กอลอยครับขนาด สิบหก นิ้วครับพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับหน้ายางสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้คันนี้ครับได้เลยรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับเครื่องยนต์ของตัว Duo วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรครับกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับรายละเอียดของตัวภายในครับได้รายละเอียดของตัวเบาะครับที่เป็นเบาะหนังสีครีมเลยครับเบาะแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับพร้อมกับระบบของตัวเครื่องเสียงครับแอร์เป็น manual เลยครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed ครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับด้านหน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูโฉมปี สองพันสิบหก ครับสภาพนางฟ้าเจ้าของแค่มือเดียวครับมานำเสนอกับ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบหก ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหา รายละเอียดตัวรถ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก สภาพนางฟ้าคันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับโคมไฟจะได้รายของตัวครับไฟที่เป็น multi-reflector ครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดไฟหลอดไฟไส้ฮาโลเจนครับโทษทีครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับหลอดไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านหน้าของตัวโคมนะครับจะได้หลอดไฟสีส้มเลยครับสภาพเดิมๆรายละเอียดของตัวโคมครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับรายละเอียดของตัวด้านในของตัวโคมจะตัดด้วยรายละเอียดของตัวงานพลาสติกครับที่เป็นพลาสติกเงาเงาสีดำครับที่เป็นสีสี piano black เลยครับ ตัดด้วยในของตัวสกินครับของตัวโครเมียมนะครับเดิมๆสวยๆครับ คันนี้ลายของตัวด้านบนของตัวคิ้วนะครับจะตัดด้วยสกินครับของตัวกระจังที่เป็นโครเมียมครับตัดคาดยาวมาถึงไฟอีกฝั่งหนึ่งครับกระจังด้านหน้าครับสามชั้นครับสภาพเดิมๆสวยๆครับโลโก้หรือแบชของตัว Toyota มีให้ครบครับรายละเอียดของตัวไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมๆเหมือนกันให้ดูไฟมันไฟที่เป็นฮาโลเจนนะครับไฟหลอดไส้สีส้มสภาพเดิมๆคันนี้จะได้อะไรของตัวไฟตัดหมอกครับคู่หน้ามานะครับผมรายละเอียดของตัวทะเบียนลูกค้าจะได้ทะเบียนที่เป็น ห้ากไก่งองูนะครับหกเจ็ดแปดห้านะครับกรุงเทพมหานครเลยเดี๋ยวเราพามาดูรายของตัวโคมไฟตัดหมอกด้านล่างครับ ในส่วนตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ตัดสกินนะครับด้วยลายของตัวด้านนอกที่เป็นพลาสติกครับสีดำด้านนะครับ สภาพของตัวสกินของตัวพลาสติกสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับกระจังด้านหน้าครับช่องรับลมหรือในส่วนตัวกระจังหน้าพลาสติกสามชั้นนะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับลายของตัวไฟตัดหมอกฝั่งขวาสภาพเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีร่องรอยของการแตกนะครับ แล้วก็พลาสติกของตัวงานขอบสกินด้านนอกนะครับ สภาพเดิมๆรายละเอียดของตัวฝากระโปรงนะครับคันนี้สภาพเดิมๆครับ อันนี้เงาๆเลยผมให้ดูสภาพของตัวฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนนะครับ หรือรอยลักยิ้มนะครับ สามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรง สภาพเดิมๆ curve เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับ ในส่วนตัว สามเหลี่ยมของตัว curve ฝากระโปรง ในส่วนตัวกระจังด้านหน้าครับ สภาพแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือรอยหักครับ ในส่วนตัวแม็กอลอยครับขนาด สิบหก นิ้ว สภาพเดิมๆแม็กครับได้ของตัวด้านในที่เป็นสีเทา อ่าสีด้านในเป็นสีเทาเงานะครับ ด้านนอกจะเป็นสีเงินปัดเงาสวยๆครับ แม็กสิบห้าสิบหกน็อตห้ารูด้านหน้าเบรกดิสพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย รายละเอียดของตัวหน้ากว้างของตัวยางครับคันนี้อยู่ที่ สองศูนย์ห้า ครับความหนาอยู่ที่ ห้าสิบห้า เป็นยาง อาร์ สิบหก นะครับ ยางปีใหม่ๆเลยครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับคันนี้ ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับในของตัวยางคันนี้ครับ ส่วนในส่วนตัวโช้คด้านหน้าครับ สภาพแห้งๆครับเหมือนเดิมไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับ หรือการถอดของตัวโช้คซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมหมุดพลาสติกยังยึดติดเหมือนเดิมนะครับ โลโก้หรือแบชของตัว Duo วี ที ไอ ครับมีให้ติดด้านข้างทั้งสองฝั่งครับ ในส่วนของตัวลายของตัวคันนี้ติดตั้งในส่วนตัวงานฟิล์มครับ อ่าด้านหน้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านข้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าครับ ถึงปี หกสิบเจ็ด ครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับในส่วนตัวรายละเอียดของตัวภาษีพรบเราดูแลให้ครบครับ ต่อมาลายของตัวกระจกมองข้างครับ ฝาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับ ตัดด้วยสกรีนขอบด้านล่างครับ ที่เป็นพลาสติกครับ สีดำด้านสวยๆครับ หูช้างครับได้ในของตัวงานพลาสติกสีดำด้านเหมือนกัน ในส่วนตัวกันศาสตร์คันนี้เดี๋ยวเราทำการติดตั้งแถมให้ทางลูกค้านะครับ ประตูทั้งสี่บานครับเบื้องต้นตรงนี้ ในส่วนตัวกระจกครับ กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีระบบของตัว Safety System ครับของตัว Auto Alarm ครับของการการโจรกรรมของตรงนี้ประตูทั้งฝั่งบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลที่ด้านข้าง ด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดขอบสกรีนครับด้วยโครเมียมเดิมๆสวยๆครับ ลายของตัวริ้วรอยไม่มีนะครับ ในส่วนตัว body ของตัวแผงประตูนะครับ ภายในขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำนะครับ ตัดสกรีนขอบด้ามจับที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ ในส่วนตัวที่เปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ มีระบบตัว central lock ครับ มีวัสดุของตัว soft touch ของตัวเบาะหนังสีดำกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าครับพร้อมกับที่วาง ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับลำโพงด้านหน้ามีให้ tweeter ด้านข้างมีให้นะครับต้องสองฝั่งของแผงประตูด้านหน้านะครับลายของตัวงานสภาพเดิมๆให้ดูหัวน็อตนะครับไม่มีรอยของการถอด หรือการขันของตัวชุดประแจนะครับรอย body ของตัวเสา A สภาพเดิมๆสวยๆนะครับให้ดูลายของตัวน็อตด้านในก่อน ไม่มีรอยการขันของตัวชุดประแจนะครับรอยโครงสร้างสภาพเดิมๆให้ผมให้ดูรอยเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับเชื่อมจาก robot จากโรงงาน ไม่มีการเชื่อมต่อการเคาะในส่วนตัวโครงสร้างนะครับ เพชรยนต์วารันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถที่พลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต่อมาลายของตัวงานเสาบีนะครับงานสีสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดหรือการเชื่อมต่อในส่วนตัวโครงสร้างของตัวงานเสาบีนะครับให้ดูรอยหัวน็อต สภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจครับ น็อตด้านบนนะครับแล้วก็น็อตด้านล่างนะครับ สติ๊กเกอร์ในเพจมีให้ครบครับคันนี้ให้ดูลายของตัวงาน body สีครับสภาพเดิมๆสวยๆด้านในจะได้อะไรของตัวเบาะครับที่เป็นเบาะสีครีมเบาะแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเบาะเป็น manual นะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางปกติเลยต่อมาลายของตัวแผงประตูนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับรอยเม็ดอาร์ค ยังกลมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยเว้าหรือการตัดต่อนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างของตัวแผงประตูสภาพเดิมๆทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวตะเข็บซิลิโคนด้านล่างนะครับสภาพเดิมๆต่อมาครับลายของตัวแผงประตูฝั่งซ้าย กระจกแท้ๆเดิมนะครับ จาก โรงงานเลยด้ามจับเหมือนกันสีเดียวตัวรถตัดสกินด้วยโครเมียมนะครับกันสาดผมติดตั้งแถมให้แผงประตูด้านในพลาสติกขึ้นรูปครับตัดสกินขอบที่เป็นสีบรอนซ์เลยมีลายของตาลพลาสติกด้านล่างที่เป็นสีเบจนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมเป็นระบบของตัว central lock ครับพร้อมกันเลยของตัววัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะหนังหุ้มเลยกระจกเลื่อนลงครับเป็นไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ครับลายของตัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจนะครับรอย body ของงานของตัวเสาบีเดิมๆนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงาน โครงสร้างด้านหลังนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเว้านะครับเชื่อมจาก robot จากโรงงานเลย ในส่วนตัวงานเสา C ครับ body ตัวงานถังเดิมๆนะครับ ให้ดูรอยไม่มีการเก็บงานสีหรือรอยขึ้นของตัวงานสีเพิ่มเติมมานะครับในส่วนตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมีปุ่มของตัวอะไรของตัวปุ่มล็อกเด็กครับใกล้สามารถเปิดจากภายในได้นะครับกรณีที่เรามีเด็กนั่งมาด้วยครับตรงนี้สามารถ safety ครับระบบของการ ป้องกันอันตรายตรงนี้ได้ครับเปิดได้จากภายนอกอย่างเดียวครับเปิดขึ้นลงได้เลยปกติรอยโครงสร้างตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเดิมสวยๆครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ รอยเม็ดอาร์คของตัวแผงประตูยังเป็นเหมือนเดิมกลมๆไม่มีรอยเว้านะครับรอยโครงสร้างด้านล่างนะครับตะเข็บซิลิโคนสภาพเหมือนเดิม ในส่วนตัวล้อด้านหลังแม็กอลอยขนาด สิบหก นิ้วครับน็อตห้ารูยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ของ Firestone เลยครับ รายละเอียดของตัว ยางสภาพเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดเหมือนเดิมครับกระจังด้านหลังแทบชิดติดเหมือนเดิมไม่มีรอยแกะนะครับรายละเอียดของตัวงานโคมไฟครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันหลอดไฟที่เป็น แอล อี ดี ของไฟเบรกด้านบนจะได้หลอดไส้ไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มครับแล้วก็รายของตัวไฟถอยครับก็หลอดไส้เหมือนกัน ตัดด้วยสกรีนขอบโครเมียมเดิมๆนะครับโลโก้หรือแบตของตัว Toyota ของตัว Corolla Altis ขนาดเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับเครื่องยนต์เบนอ่าเบนซินนะครับมีให้ครบเลยคันนี้จะมีลายของตัวครับเซ็นเซอร์ด้านหลังครับคู่หลังให้พร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ต่อมาลายของตัวด้านหลังกระจกนะครับมีไฟเบรกเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งจุดนะครับด้านหลังของตัวกระจกครับ อยู่ด้านหลังนะครับกระจกแท้ๆเดิม จากโรงงานนะครับ รายละเอียดของตัวงานครับไม่มีริ้วรอยขูดขีดนะครับโคมไฟฝั่งขวา สภาพเดิมๆเหมือนกัน หลอดไฟเบรกที่เป็น แอล อี ดี พร้อมกับลายของตัวไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มครับ โคมไฟไม่มีริ้วรอยของรอยแตกร้าวหรือรอยขีดข่วนหรือรอยคราบเหลืองนะครับในส่วนของตัวภายในครับ ห้อยสายเก็บของด้านหลัง ฝากระโปรงเดิมๆให้ดูก่อนครับไม่มีรอยของการถอดชุดประแจนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเดิมๆสวยๆ หัวน็อตฝั่งซ้ายครับ เหลี่ยมน็อตเดิมๆนะครับสีเดิมๆยังไม่มีรอยถลอกของตัวลายของตัวลายของตัวหัวน็อตนะครับ รอยร่องน้ำครับรอยเม็ดอาร์กลมๆเดิมๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ในส่วนตัวภายในมีลายของตัว ล้ออะไหล่ครับประแจแม่แรงให้ครบครับถ้าไม่มีผมทำการใส่ให้ครบ ต่อมาลายลายของตัวกระจังด้านขวาครับแนบชิดบิดเหมือนเดิมนะครับในส่วนตัวด้านหลัง ล้อแม็กไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอาจจะมีรอยขอบขอบของตัวแม็กบ้างครับ เป็นปกติของการใช้งานของตัวรถมือสองอยู่แล้วด้านหลังเป็นเบรกดิสด้านหน้าเป็นเบรกดิสเหมือนกัน ลายของตัวยางครับ สภาพเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยฉีกขาดของตัวหน้ายางครับยางยี่ห้อของตัว Firestone นะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมแผงประตูฝั่งขวาสภาพเดิมๆด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตอบขอบสกรีนที่เป็นโครเมียมครับกระจกแท้ๆเดิม จากโรงงานครับตัดขอบด้านล่างของตัวกระจกที่เป็นโครเมียมเดิมๆในส่วนตัวกันศาสตร์ผมติดตั้งแถมให้ครับประตูสีบานเหมือนเดิมนะครับแผงประตูขึ้นรูปด้วยงานพลาสติกครับสีดำสกรีนขอบด้วยสีบรอนซ์ด้ามจับเป็นโครเมียมครับมีวัสดุของตัวเบาะหนังสีดำกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าพร้อมที่วางขวดน้ำ หรือแก้วน้ำครับด้านข้างได้ รายละเอียดของตัวด้านขวาครับงานของตัวเสาบี หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการถอดนะครับรอย body ของตัวงานสีเดิมๆอ่ะผมทำงานครับให้ดูรายละเอียดของตรง รอยเม็ดอาร์คครับ เดิมๆกลมๆนะครับ ให้ดูรอยโครงสร้าง ไม่มีรอยเว้าการเชื่อมต่อหรือการเคาะในส่วนตัวงาน body ของตัวโครงสร้างนะครับด้านหลังเสา C สีเดิมๆสวยๆเรียบๆครับ เบาะภายในจะได้เบาะที่เป็นสีครีมครับเบาะหนังแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยพร้อมกับอะไรของตัวสาย safety belt ให้ครับทั้งสามบุคคลที่นั่งด้านหลังหมอนรองคอมีให้ครับทั้งสามตำแหน่งครับลายของตัว headroom หรือฝ้าเพดานสีเบจด้ามจับมีให้ครบครับ ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้เดิมๆนะครับกระเป๋าจิงโจ้จะมีเฉพาะบุคคลเบาะด้านนั่งด้านข้างนะครับพร้อมกับช่องใส่ของใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆครับด้านล่าง ในส่วนตัวแผงประตูฝั่ง ฝั่งขวาด้านหน้าครับ เหมือนเดิมเหมือนกันครับกระจกแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานมีระบบของตัว Safety System Auto Alarm การการโจรกรรมนะครับในส่วนตัวกระจกครับกันสาดติดตั้งให้พร้อมกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้ากรอบเป็นสีแล้วก็ตัวรถครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับโลโก้หรือแบชของตัว Duo วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรมีให้เหมือนเดิม ในส่วนตัวล้อครับด้านหน้า สภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ อาจจะมีรอยขีดข่วนมากอ่ะบ้างครับผมให้ดูก่อนนะครับถือว่าน้อยมาก หน้ายางสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะครับด้านหน้าเบรกดิสเหมือนกันโช้คแห้งๆเดิมๆนะครับในส่วนตัวซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมครับประจันด้านหน้าแนบชิดเหมือนเดิมไม่มีรอยแกะหรือรอยห่างนะครับ ในส่วนตัวคันนี้ลูกค้าจะได้ของตัวกุญแจนะครับที่เป็นกุญแจ สวัสดีคีหรือกุญแจดาบนะครับสามารถเปิดปิดล็อกอัตโนมัติได้เลยหรือเปิดในส่วนตัวท้ายครับของตัวท้ายฝากระโปรงด้านหลังครับได้ครับ ผ่านทางรีโมทเลย ในส่วนตัวภายในครับ พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกัน ด้านจับเป็นสีบรอนซ์ครับมีด้านจับเปิดประตูเป็นโครเมียมมีระบบของตัว central lock มีล็อกกระจกครับ มีลายของตัวกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าเป็น one touch auto ของบานคนที่ขับครับฝั่งซ้ายครับอีกสามบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าธรรมดาปกตินะครับที่วางขวดน้ำมีให้ลำโพงด้านหน้ามีให้ tweeter ด้านหน้าของแผงประตูด้านหน้าคู่หน้ามีให้ครบครับ ในส่วนตัวรายละเอียดของตัวโครงสร้างเสา A นะครับด้านหน้าฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆรอยโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการ เชื่อม ต่อนะครับหรือการเคาะรอยเม็ดอาร์คกลมๆไม่มีรอยเว้างานเสา B สติ๊กเกอร์ nameplate ครบๆครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับเหลี่ยมเดิมๆไม่มีรอยสีถลอกนะครับ ในส่วนตัวภายในจะได้แล้วตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังครับสีครีมเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานปรับเบาะได้หกทิศทางพวงมาลัย multifunction สามก้านครับ ด้านข้างมีลายของตัวกระจกพับไฟฟ้านะครับพร้อมปรับเลนกระจกซ้ายขวาได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทด้านในให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ขออนุญาตทำการปรับ ให้ดูนะครับเบื้องต้น ผมเปิดประตูให้ดูในส่วนตัวเครื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์รอบเดินเครื่องนิ่งๆครับคันนี้ พวงมาลัยสามารถปรับได้ สี่ทิศทางนะครับดึงขึ้นดึงลงครับแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติเลย ปรับได้ คันนี้ครับเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็วพร้อมกับหน้าจอที่บอกอะไรของตัวการใช้งานและก็อะไรของตัวเกียร์อุณหภูมิแล้วก็อุณหภูมิของตัวห้องเครื่องนะครับเกียร์เป็น พี อาร์ เอ็น ดี พร้อมระบบของตัว manual ครับสามารถเล่นเกียร์ได้ปกติเลย ในส่วนตัวเข็มฝั่งขวาเป็นปริมาณของตัวน้ำมันในถังนะครับคอนโซลด้านหน้า ขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำสวยๆครับตัดสกรีนขอบที่เป็นสีบรอนซ์ด้านหน้าลูกเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซีดีนะครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ครับตัดลายขอบด้วยลาย Kevlar สีน้ำตาล ขอบด้านล่างตัดคิ้วด้วยลายของตัวโครเมียมครับแอร์เป็น manual เลยพร้อมกับปุ่ม power ขนาด สิบสอง โวลต์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับมีไฟตัดหมอกด้านล่างครับสามารถเปิดได้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed พร้อมเบรกดึงมือ manual นะครับแอร์แบ็กมีให้สองจุดนะครับในส่วนตัวด้านหน้าของคนขับแล้วก็บุคคลด้านข้างกระจกมองหลังครับเป็นกระจก manual นะครับที่บังแดดมีกระจกให้พร้อมไฟ ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ครับ ที่บังแดดของบุคคลขับมีกระจกให้พร้อมกับไฟคอนโซลนะครับ ลายของตัวรถสภาพเดิมๆเลยด้ามจับของบุคคลด้านข้างมีให้ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับในส่วนตัวเบาะของบุคคลที่นั่งด้านข้างครับมีที่วาง ขวดน้ำ U-box งานพลาสติก ครับที่เป็นสี อ่าครีมนะครับ U-box สภาพเดิมๆเลยเกจลิ้นชักมีให้ครบครับ รายละเอียดของตัวเอกสารคันนี้อ่ารถปี สองพันสิบหก กับตัว Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดครับทางเซลเม้งได้ก่อนครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์ดีนี่ครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวรถหรือว่าไฟแนนซ์ครับตรงนี้เดี๋ยวเราพามาชมรายของตัวห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Duo วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรหรือ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับคันนี้ แรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนิวตันเมตรครับเป็นเครื่องยนต์ครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับคันนี้รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ รอยแต้มสีมาร์กสีของตัวหัวน็อตยังอยู่ครบเป็นปกติเหมือนเดิมเลย ให้ดูก่อนนะครับขออนุญาตซูมให้นิดนึงต่อมาลายของตัวฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของตัวรอยถลอกของตัวงานสีของตัวหัวน็อตนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างฉนวนกันความร้อนมีให้พร้อมสติกเกอร์มอก ยังอยู่ครบเป็นปกติครับให้ดูรอยเม็ดอาร์คของตัว ฝากระโปรงด้านหน้ากลมๆเดิมๆนะครับ ฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ ไม่มีรอยของการถอดของตัวฝากระโปรงนะครับ ด้านล่างหัวน็อตเดิมๆเหลี่ยมเดิมๆคมๆรอยโครงสร้างชุดเบรก เอ บี เอส ไม่ให้ครับคานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อหรือการเคาะครับเพชรยนต์ warranty ส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับระบบของตัวไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าสามสิบวันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปนะครับตรงนี้เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับและตรวจเช็คในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์และก็ระบบของตัวไฟครับและแบตเตอรี่ให้ทางลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ครับสภาพนางฟ้าเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ครับสามารถเข้ามาดูเลทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังสนใจเลยครับตัวรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ครับปี สองพันสิบหก สภาพนางฟ้าเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ผ่อนอยู่แค่ หกพัน เองครับสามารถเข้าในส่วนตัวโปรรถดนใจของทาง บริษัทเราครับตรงนี้เฉพาะ dealer ใหญ่เท่านั้นนะครับโปรของเราครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ปีครับ สองจุดห้าเก้า นะครับ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับ หก กับ เจ็ด ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพของลูกค้าอยู่แล้วครับตรงนี้ลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายละเอียดของตัวรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ครับสภาพนางฟ้าออปชั่นจัดเต็ม สวยๆคันนี้มาเลยครับผม ฝากกดไลค์แชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามอะไรของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองไว้ตรงนี้เลยครับผม อี พี หน้าเรามีรายของตัวรถเก๋งคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับสภาพที่สวยเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ